สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน กลับมาพบกับคุณครูหญิงในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้ภาษาพาทีของเรานะคะ คุณครูจะพานักเรียนมาอ่านบทเรียน บทที่สิบเรื่องนอกเมืองในกรุงกันค่ะ บทที่สิบ นอกเมืองในกรุง บทนี้มีข้อคิดหลายตัวนิดตามอามา เข้ากรุงยุ่งนักหนา เห็นรถรามากล้นหลาม คำเรียกคนพืชสัตว์ สิ่งของจัดเป็นคำนาม คำขยายช่วยเพิ่มความน่าสนใจให้เพิ่มพูน เวลาใครพูดถึงไก่แจ้ว่าเป็นเด็กบ้านนอก ไก่แจ้จะยอมรับและไม่โกรธเลย ยอมรับเพราะบ้านของไก่แจ้อยู่ต่างจังหวัด เป็นหมู่บ้านเล็กๆ อยู่ไกลจากตัวเมืองมาก ไก่แจ้อยู่กับพ่อแม่ ตาและยาย บริเวณบ้านของไก่แจ้มีพื้นที่กว้าง พอพ้นจากตัวบ้านจะเป็นพื้นที่สวน มีทั้งผลไม้และพืชผักสวนครัว ต้นมะม่วงน้ำดอกไม้ของยายขึ้นชื่อว่าหวานอร่อย พอถึงหน้ามะม่วง ตากับพ่อช่วยกันสอยลงมาแจกบ้านโน้นบ้านนี้ คนที่ได้รับแจกบางทีก็ทำข้าวเหนียวมูนมาให้ หมู่บ้านของไก่แจ้ไม่มีรั้วเป็นกำแพง แต่จะเป็นรั้วกินได้ คือปลูกต้นกระถินเป็นแนวไว้ พืชผักสวนครัวมีทั้งพริก โหระพา กะเพรา ดอกแค ขี้เหล็ก เพื่อนบ้านคนไหนอยากกินก็มาขอได้ เก็บไปแล้วทำอาหารแบ่งปันกันไป แบ่งปันกันมา ไก่แจ้จึงเรียกผลไม้และพืชผักพวกนี้ว่าอาหารมิตรภาพ ไก่แจ้ตื่นนอนตอนประมาณหกโมงเช้า แล้วรีบมาช่วยพ่อให้อาหารไก่ เก็บไข่ส่วนหนึ่งไว้เป็นอาหาร ที่เหลือนำไปขายที่ตลาด พอเป็นค่ากับข้าวอย่างที่แม่บอก เสร็จแล้วก็ช่วยเอาข้าวให้เจ้ามอมหมาแสนรัก หลังจากนั้นก็อาบน้ำกินข้าว แต่งตัวไปโรงเรียน ซึ่งอยู่ในวัดท้ายหมู่บ้าน ไก่แจ้กับเพื่อนๆกลุ่มใหญ่ชอบเดินไปโรงเรียน เดินกันเต็มถนนซึ่งไม่ค่อยมีรถผ่าน เดินไปคุยไป ไม่ต้องรีบร้อน แต่ทุกคนกระฉับกระเฉง พร้อมที่จะเรียน อากาศเย็นสบายและปลอดโปร่ง อย่างนี้เด็กๆรู้สึกสดชื่นและหายใจได้เต็มปอด อาหารกลางวันก็สุดแสนอร่อย เพราะไก่แจ้และเพื่อนๆ วางกับข้าวของตนไว้เป็นกองกลาง นั่งล้อมวงกินข้าวด้วยกัน ได้กินอาหารที่มีรสชาติแตกต่างกันไป หลังเลิกเรียน เด็กๆจะเล่นกันที่สนามหญ้าหน้าโรงเรียน ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย บ้างก็เตะฟุตบอล บ้างก็เล่นตีจับ วิ่งแข่ง กระโดดเชือก เด็กๆต้องออกกำลังกายเพื่อให้สุขภาพดี ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ไก่แจ้เลยหัวแข็ง ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยง่ายๆ แล้วจู่ๆวันหนึ่ง พ่อมาบอกว่า ช่วงปิดเรียนภาคปลาย จะส่งไก่แจ้ไปอยู่กับอาหนอดที่กรุงเทพ ไปเรียนเสริมทักษะวิชาศิลปะและคอมพิวเตอร์ ถูกใจไก่แจ้มาก เพราะอาหนอดกับไก่แจ้เป็นคู่อาหลานที่รักกันมากที่สุด ไก่แจ้คงไปบ้านอาหนอดไม่ถูกแน่ ถ้าพ่อไม่พาไปส่ง บ้านของอาอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ทุกบ้านแทบไม่มีบริเวณ มีกำแพงและประตูรั้วเหล็กปิดกั้น ต่างคนต่างอยู่ ต้นไม้ใหญ่ๆ มีให้เห็นบ้าง แต่เป็นพวกต้นไม้สวยงามมากกว่าพวกอาหารมิตรภาพอย่างที่บ้านไก่แจ้ ไก่แจ้ต้องตื่นตั้งแต่ตีห้าครึ่ง อาหนอดบอกให้รีบแต่งตัว กินข้าว แล้วรีบออกจากบ้าน ถ้าช้ารถจะติด เพราะอาจะต้องจอดรถไว้ที่ทำงานก่อน แล้วจึงพาไก่แจ้ไปที่โรงเรียน ไก่แจ้ยังเงอะงะ ทำอะไรไม่ถูก ในช่วงเวลาอย่างนี้ ตอนอยู่ที่บ้าน ไก่แจ้ยังให้ข้าวไก่ และเล่นกับเจ้ามอมอยู่เลย อาหนอดขับรถออกจากบ้านช้าไปสิบห้านาที เพราะไก่แจ้กินข้าวไม่ค่อยจะลง แถมยังหยิบอุปกรณ์การเรียนไม่ครบ ต้องไปหยิบหลายรอบ พอโผล่ออกจากหมู่บ้านจะเข้าถนนใหญ่ โอ้โห รถติดกันจนมองไม่เห็นพื้นถนน อาหนอดเปิดไฟเลี้ยวขอทางเข้าถนนอยู่นาน กว่าจะมีคนขับรถใจดี ยอมเปิดทางให้ขับรถแทรกเข้าไป ทุกคนดูเหมือนรีบร้อน เพื่อจะไปให้ถึงจุดหมายกันทั้งนั้น กว่าจะถึงที่ทำงานของอา ไก่แจ้หลับพับไปแล้ว มารู้ตัวตอนถูกปลุกให้ลงจากรถ อาบอกว่าเราจะไปต่อกันทางรถไฟฟ้าใต้ดิน ไก่แจ้ตื่นเต้น เพราะฝันอยากนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินมานานแล้ว สองอาหลานเดินไปสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินที่อยู่ไม่ไกลนัก ไก่แจ้มัวแต่ดูร้านขายของสารพัดจนเพลิน ไม่ได้ระวังตัวว่าจะต้องหลบผู้คนที่เดินสวนไปมาจึงถูกชนเซหลายครั้ง สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินต้องลงไปลึกมาก ลงทั้งบันไดเลื่อน บันไดธรรมดา ต้องซื้อเหรียญเป็นค่าโดยสารตามระยะทางที่ไป แล้วนำเหรียญมาแตะตรงจุดที่กำหนด เพื่อให้ประตูทางที่จะไปขึ้นรถเปิด ถ้าเดินช้าจะถูกประตูหนีบตัวเอา ทุกอย่างดูเร่งรีบ ผู้คนเต็มไปหมด อาหนอดจับมือไก่แจ้ไว้แน่น คงกลัวหลานหลงทาง ในรถไฟฟ้าใต้ดินมีที่นั่งจำกัด หลายคนต้องยืน ไก่แจ้ต้องกอดเอวอาหนอดไว้แน่น เพราะกลัวหกล้ม และรู้สึกอึดอัดเหมือนไม่มีอากาศหายใจ รถวิ่งเร็วมาก สองข้างทางมืดไปหมด ผู้โดยสารโยกไปโยกมา พอถึงที่หมาย เราต้องรีบออกจากรถ หยอดเหรียญโดยสารคืนใส่ตู้ เพื่อให้ประตูทางออกเปิด แล้วรีบเดินขึ้นไปชั้นบนของสถานี แจ้ เป็นอะไรไป ไม่สบายหรือเปล่า หน้าซีดเป็นไก่ต้มเชียว อาหนอดถามเมื่อเห็นไก่แจ้หน้าซีด เดินอย่างไม่มีแรง ที่สถานีไม่มีที่ให้นั่งพัก ไก่แจ้เลยต้องยืนพักสักครู่ ไม่อยากบอกให้ใครรู้ว่าเมารถและเมาคน อาหนอดพาไก่แจ้ไปส่งที่ห้องเรียน ให้เงินไว้เป็นค่าอาหารกลางวัน และนัดหมายพบกันตอนโรงเรียนเลิกแล้ว จากนั้นอาหนอดก็กลับไปที่ทำงาน ไก่แจ้เริ่มรู้จักเพื่อนสองสามคน ยังไม่ได้คุยอะไรกันมากนัก เพราะไม่อยากคุยระหว่างเรียน ตอนพักกลางวันคงจะได้คุยกันมากกว่านี้ อาหารกลางวันต่างคนต่างซื้อต่างรับประทาน ไม่เหมือนเพื่อนที่บ้านไก่แจ้ เวลาคุยเขาก็คุยกันเรื่องเกม โทรศัพท์มือถือ ดาราละครโทรทัศน์ ไก่แจ้ไม่รู้เรื่องเลย นั่งฟังเฉยๆ ได้แต่คิดว่าคงต้องไปหาความรู้จากอาหนอดก็แล้วกัน พอโรงเรียนเลิกก็เดินทางกลับแบบเดิมเหมือนที่มาตอนเช้า กว่าจะถึงบ้านเกือบทุ่ม ไก่แจ้หิวข้าวจนตาลาย โชคดีที่ย่าทำกับข้าวไว้ คอยท่าแล้ว กินข้าวเสร็จ อาบน้ำ เข้านอนทันที ไม่ได้ยินคำถามที่ย่าถามว่า ตกลงจะมาเรียนหนังสือที่กรุงเทพไหมลูก มาอยู่กับย่าเลยนะ ถ้าเพื่อนๆเป็นไก่แจ้จะตอบว่าอย่างไร อยู่ที่ไหนดีกว่ากัน เรามาอ่านบทอ่านเสริมกันนะคะ ความสุขอยู่ที่ไหน ความสุขอยู่ที่ไหน อยู่ที่ใจเราแน่เลย ซึมซับความคุ้นเคย สะสมไว้ในชีวิต ชนบทสดสะอาด ธรรมชาติกล่อมเกลาจิต งดงามยามพินิจ แสนเรียบง่าย คลายกังวล เมืองกรุงยุ่งแข่งขัน แข่งแย่งกันทุกแห่งหน รีบเร่งรวดเร็วจน ต้องตื่นตัวไม่มัวช้า ตัดสินตามความเชื่อ เพราะลางเนื้อชอบลางยา ตึกรามหรือไร่นา ปรับตัวสู้ก็อยู่ดี อยู่ไหนก็อยู่ได้ หากอยู่ไปสุขชีวี กับคนที่เรามีความผูกพันกันแท้จริง เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากที่เราอ่านหนังสือเรื่องนอกเมืองในกรุง แล้วก็บทอ่านเสริมแล้ว เด็กๆพอจะเห็นความแตกต่างไหมคะ ว่าระหว่างคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองกรุง กับคนที่ใช้ชีวิตอยู่นอกเมือง มันต่างกันอย่างไรบ้าง หลังจากที่เด็กๆอ่านหนังสือแล้วนะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมที่จะให้เด็กๆทำนะคะ เรามาทำแบบฝึกหัดทักษะภาษากันนะคะ ในหน้าที่หนึ่งร้อยห้าหน้านี้นะคะ อ่า เขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะนำคำที่กำหนดให้มาแต่งเรื่อง แล้วก็ตั้งชื่อเรื่อง พร้อมทั้งวาดภาพประกอบ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขามีคำว่าอะไรมาให้บ้าง รั้วกินได้ พืชผักสวนครัว กระถิน พริก โหระพา กะเพรา ดอกแค ขี้เหล็ก อาหาร สุขภาพ พอจะนึกเนื้อเรื่องออกได้บ้างไหมคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เด็กๆจะต้องตั้งชื่อเรื่องก่อน เนื่องจากว่าชื่อเรื่องนะคะ จะเป็นตัวเชื่อมโยงความสัมพันธ์ ให้เราผูกเรื่องราวทั้งหมดเข้าด้วยกันได้นะคะ เด็กๆก็ลองคิดดูนะคะ โดยเด็กๆสามารถ ใช้เรื่องของไก่แจ้นะคะ มาอิงเป็นเนื้อเรื่องของตนเองได้นะคะ ลองทำดูนะคะเด็กๆ แล้วก็อย่าลืมวาดภาพระบายสีให้สวยงามด้วยค่ะ กลับมาพบกันใหม่ในคราวหน้ากับคุณครูหญิงนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ